L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision ประมวลภาพเปิดทางด่วนใช้ฟรี สอง วันแรก จากการที่ภาครัฐได้เปิดทางด่วนนะครับ และให้เริ่มมีการใช้ฟรี สอง วันแรกเนี่ย มีข้อมูลแฟนเพจจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ได้โพสต์นะครับเกี่ยวกับภาพการทดลองใช้ฟรีของทางด่วนนครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงนะครับ ผมจะได้สรุปประมวลภาพจากสื่อออนไลน์ต่าง ๆ มาให้รับชมกันนะครับ สรุปการใช้ทางด่วนฟรีนะครับ สอง วันแรกเนี่ยคนใช้กันอย่างล้นหลามเลยนะครับ รถติดหลายชั่วโมงอ่าปัญหารถติดมากเลยนะครับ จะติดมากก็ตรงทางออกสู่วังเวียงนะครับ และก็มีรายงานข่าวครับว่าเกิดอุบัติเหตุจากการที่มีรถจักรเข้ามาใช้ทางด่วนร่วมด้วยนะฮะข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวยังไงต้องรอทางการได้สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ
มื้อแรกแหกมาน ทางด่วน
รถจักรมันลักขึ้นมาติ
รถ รถจักรขึ้นมา
โอ้รถต๊อกต๊อกก็ขึ้นมานี่นี่ลักขึ้นมาป้า
ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะขับขี่รถจักรหรือว่ารถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะใช้ทางด่วนหรือทางธรรมดา ขอให้มีน้ำใจแล้วก็มีสติกันนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ในครั้งหน้า สบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย